สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย กลับมาแล้วนะคะ Toyota Camry นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ตัว G นะ ใครที่หาปีใหม่อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้ปี 2018 ไปเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 90,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวสภาพสวยนะคะ คัดเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน บริษัทเปิดมานะคะ 23 ปี เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่า ตัวรถคันนี้สวยเดิม คันนี้นะคะ ทะเบียน 7กไก่ขอไข่ 7748 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย วันนี้นะคะจะพามาดูออปชั่นตัวรถคันนี้นะคะ แล้วก็บอดี้ของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลาง กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว ตัวรถคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะคะ ก็มีให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ สีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ จดทะเบียนเป็นสีเทานะ ลูกค้าที่อยากได้บอดี้ตัวรถเดิมๆนะคะ สภาพสวยๆนางฟ้านะคะ แนะนำเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ตัวแม็กเดิมๆแม็กสวย ไม่มีรอยขูดนะคะ ไม่เกยฟุตบาทมาแน่นอนนะคะ อันนี้แม็กด้านซ้ายนะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้เลย คันนี้ได้ยางของ Bridgestone ด้วยนะ ลูกค้าที่อยากได้ยางนะคะ ปีใหม่ๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 5 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวโช้คภายในกัน โช้คเดิมๆนะคะ ยังมี mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ด้วย ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยว่าบอดี้ตัวรถคันนี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ แบบนี้เลย สเกิร์ตด้านล่างก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ โลโก้ด้านข้างตัวรถนะคะ Toyota VVTi W นะคะ ก็ยังอยู่ให้ลูกค้าได้เห็นว่า สีตัวรถสีเดิมๆ ไม่มีสาดสีมาแน่นอนนะ นี่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Toyota นะคะ ที่อยู่ด้านข้างตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลย มาพร้อมกับตัวที่รีดน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย นี่ที่จับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเลย รถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานน่าจับต้องนะ นี่ โลโก้ Toyota ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าโครงสร้างบอดี้เขาเดิมๆเลย เรามาดูตัวยางเส้นที่ 2 กันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนตัวยางของ Bridgestone เช่นเดียวกัน ตัวแม็กคันนี้ก็สวยเดิมๆ ไม่มีเกยฟุตบาทให้ลูกค้าได้เห็นด้วย นี่แม็กเดิมๆแบบนี้เลย คันนี้ได้ยางปีใหม่หมดเลยนะคะ นี่เป็นยางปี 2021 นั่นเอง เป็นยางของ Bridgestone นะ เดี๋ยวพามาดูโช้คภายในกันบ้างนะคะ โช้คเดิมๆนะคะ มี mark แต้มสีจากโรงงานอยู่ด้วยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าโครงสร้างของคันนี้เขาเดิมจริงๆ ไฟท้ายของคันนี้นะคะ นี่เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ มีโลโก้ของตัว Camry อยู่ด้านซ้าย อยู่ครบ มุมเดิมเหลี่ยมเดิม Toyota อยู่ตรงกลาง ด้านขวานะคะ เครื่อง 2.0 ตัว G เป็นตัว D4S ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้านะคะ ทั้งหมด 2 จุด ด้านซ้าย 2 จุดด้านขวาเป็น 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เดิมๆเลยนะ ตัวท่อนะคะ อยู่ด้านขวาก็เดิมๆเช่นเดียวกัน นี่ ทะเบียนสวยด้วยนะ กระจกตัวรถเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Toyota สลักแบบนี้นะคะ นี่เลย เรามาดูด้านหลังกันบ้าง เปิดมาปุ๊บ คันนี้นะคะ มีพื้นที่การใส่ของหรือว่าใส่สัมภาระได้นะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ 4 ใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะ ออกต่างจังหวัดสบายเลยนะคะ เครื่อง body เขานิ่มมากๆ เรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างว่าคันนี้มีสาดสีมาหรือเปล่าหุยโครงสร้างเขาเดิมๆเลยที่จริงไม่อยากแกะนะคะ เพราะว่าเอาใส่เข้าไปยาก แต่นี้ก็จะแกะให้ลูกค้าได้เห็น โครงสร้างเดิมๆ มีตัวซีลนะคะ จากโรงงานอยู่ครบนะคะ คันนี้ไม่มีสาดสีนะ สีเดิมๆเลย เม็ดอาร์คโครงสร้างเขาเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะ เพราะว่าอันนี้บอกก่อนว่าเก็บยากจริง แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยมาเก็บ ถัดมาเลย เรามาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงตัวรถคันนี้นะคะ เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถแบบนี้เลย นี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ หัวน็อตอยู่ครบนะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็ติดครบทุกจุด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ติดครบทุกจุดไม่มีหายนะ ถัดมานะคะ เรามาดูด้านนี้กันบ้าง แอบง้างก่อนนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆ แบบนี้เลย ตัวซีลฝากระโปรงหลังนะคะ เดิมๆนะ ซีลได้ทุกจุดอยู่ครบ โครงสร้างด้านซ้ายด้านขวานะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังครบ เรามาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องมือครบเลยนะคะ ในตัวรถนะของคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวเครื่องมือแม่งแรงนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ ยางอะไหล่ของคันนี้ นี่ก็ยางอะไหล่เดิมๆเลยนะ ลูกค้าขาคันนี้ยางอะไหล่เดิมนะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 52 นะคะ เป็นยางปี 17 มาร์กก็ยังอยู่ มาร์กสีแดงสีเหลืองยังอยู่ ได้แม็กมาด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ได้ยางไม่พอได้แม็กมาด้วยเลย บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆในการใช้งานหรือว่าขับขี่ของตัวรถคันนี้เลยนะ ใครที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะ เพราะว่า body คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างฝั่งถัดไปกันบ้างนะคะ วันนี้อยากมารีวิวแบบละเอียดเลย คันนี้ยังไม่ได้กล้องหลังมานะ บอกลูกค้าก่อนนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ให้ดูที่แม็กก่อนเลย แม็กไม่มีเกยฟุตบาทมาเลยนะ ลูกค้าขาแม็กเดิมๆ สวยๆ โครงสร้างบอดี้เขาเดิมๆ ได้ยาง Bridgestone นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะคะ ที่ได้ยางปี 2021 เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าขานี่เลย สัปดาห์ที่ 5 ลูกค้าขาบอกเลยว่า ยางใช้ได้ยาวๆอีกหลายปีเลย เรามาดูตัวโช้คบ้าง โช้คเดิมๆนะคะ มี mark แต้มสีทั้ง 4 จุดให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าบอดี้เขาเดิมจริงๆ ไม่มีชนหนักแน่นอน ถัดมาเลยเราดูกระจกกันต่อ กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Toyota แบบนี้เลย ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Toyota VVTi W นี่ ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ แม็กสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมหัวน็อตนะคะ 5 รูแบบนี้เลย ได้ยางนะคะ เป็นยางของ Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ นี่ ยาง Bridgestone สัปดาห์ที่ 5 เป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้น โอ้โห ให้ลูกค้าได้เห็นกันเรียวๆเลย นี่โช้คเดิมนะคะ มี mark แต้มสีนะคะ ทั้ง 4 ฝั่ง โช้คเดิมทั้ง 4 เส้นเลยนะ ให้ลูกค้าได้แบบเห็นเลยว่าบอดี้ของคันนี้เขาเดิมไม่พอได้ปีใหม่ด้วย แล้วก็ได้ยาง4เส้นเป็นยางใหม่หมดเลยนะคะ โลโก้นะคะ Toyota VVTiW นะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะ เดี๋ยวพาไปชมบอดี้ภายในของคันนี้กันเลยนะคะ พามาชมในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ คันนี้เป็นออยออโต้นะคะ กระจกทั้ง 4 ฝั่งนะคะ เป็นออโต้หมดเลยนะคะ ไฟฟ้าทั้งคัน ตัวเบาะคันนี้สามารถเซตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งหรือคนขับนะคะ เราสามารถตั้งค่าหรือว่าเซตเบาะไว้ได้เลย ตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รอบทิศ 360 องศา ที่จะเป็นโครเมียม ตัวนี้จะเป็นลายไม้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าคันนี้เดิมๆ หัวน็อต ประตู ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คคันนี้เดิมๆเลย นี่ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักแน่นอน ตัวนี้เดิมๆเลย ใครที่แบบอยากได้รถบอดี้เดิมๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ถัดมาเลย เรามาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันภายในนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่ง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่อง สามารถที่จะออกทริปได้ด้วยนะคะ สามารถตั้งเซตได้ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวนี้ที่เอาไว้ดูในส่วนของตัว หน้าปัดภายในรถคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูออปชันนะด้านในของคันนี้กัน ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะคะ อันนี้กุญแจอยู่ในรถ กด Engine Start ตึ๊บ ไม่มีไฟโชว์นะคะ อ๋อแต่ว่าคันนี้นะคะ ไม่มีไฟโชว์ถุงลมนิรภัยใช้ดานได้ปกติ เราจะมาลองเปิดแอร์ก่อน ปรับเป็นออโต้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นแอร์ออโต้ เพิ่ม โอ้โห บอกเลยว่าข้างนอกร้อนมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าเรามาอยู่ภายในรถของคันนี้นะคะ แอร์เย็น ที่จริงก็อยากเปิดเพลงด้วยนะคะ ให้ลูกค้าได้ฟังนะ แต่ว่า กลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ ต้องบอกก่อน นี่ คันนี้นะคะ เป็นแอร์คอนโซลตรงกลางนะคะ วิทยุนะคะ เดิมๆเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้โฉมนี้นะคะ จะยังไม่มีในส่วนของตัวจอนะคะ ที่ติดตั้งมา แต่ว่าในโฉมเนี้ยเขาก็จะสามารถที่จะใช้ CD นะคะ เชื่อมต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น USB ก็สามารถที่จะใช้เชื่อมต่อได้เลย ฟังก์ชันของคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ ม่านหลัง นี่ตัวนี้นะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะลองกดให้นะคะ ใช้งานได้ปกติดีนะ นี่ เป็นม่านหลังนะคะ ไว้บังแดดได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถระดับผู้บริหารที่น่าใช้งานสำหรับตัวรถคันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่นะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะสีชานมแบบนี้เลย เบาะสีชานมไม่พอนะคะ บอดี้ด้านในคันนี้กริบจริง ไม่แท้ไม่เดิมรถมือเดียวสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ อ่ะ นี่แอร์แบกนะคะ ใช้งานได้ปกตินะแอร์แบกบอกเลยว่าถุงลมนิรภัยคันนี้ครบเครื่องมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้จะมีด้านหลังด้วยนะคะ ที่เป็นตัวถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวนี้มีแอร์แบกนะคะ ถือว่าครบเครื่องเป็นรถที่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ด้านหลังก็มีนะ นี่ซ้ายขวาซ้ายและขวาซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าขานี่มีแอร์ด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ตัวนี้มีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะ คันนี้เป็นที่อิงไหล่นะคะ ลูกค้าขาพยายามที่จะดึงนะคะ แต่ว่า ไม่ถึงนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเราพาไปดูอีกรอบก็ได้ สำเนาตัวรถ หนูแอบดูก่อน เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าลูกค้าอยากเห็นน่ะ เดี๋ยวลูกค้า add ไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวเอิญส่งสำเนาให้นะ แต่ว่าออกสื่อไม่ได้ ตัวนี้นะคะ จดทะเบียนวันที่ 23 มกราคม 2561 นะคะ ทะเบียนรถ 7กไก่ขไข่7748 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพ มาพร้อมกับยี่ห้อรถนะคะ Toyota Camry ปี 18 สีเทา คันนี้จดทะเบียนเป็นสีเทานะ มาพร้อมกับตัวเครื่อง 4 สูบนะคะ 1,998 ซีซี มาพร้อมกับ 167 แรงม้าเลยนะคะ ตัวรถคันนี้ไม่อืดแน่นอนนะคะ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ตัวรถคันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะคะ ไม่มีผู้ครอบครองนะคะ ใช้เป็นบริษัทนะ รถวิ่งในหน่วยงานบริษัทอย่างนี้นะคะ แต่ว่าปลดระวางเป็นรถเกี่ยวกับพวกแบบ รถระดับผู้บริหารที่เขาไว้วิ่งทำงานนะคะ ไว้ใช้งานเลยโดยตรง เขาเรียกว่ารถไว้วิ่งทานข้าวนั่นเองนะคะ ของรถผู้บริหารนั่นเอง นี่มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะม่านด้านหลังนะคะ ก็สามารถปิดกด ปิดลงได้มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ลายไม้ตรงนี้ก็จะเป็นลายเดิมๆที่ ออกมาจากป้ายแดงเลย เกียร์ถุง มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นั่นเองนะคะ มีปุ่มสวิตช์ ปิดและเปิดนะคะ แบบนี้ได้นะคะ นี่อันนี้คือเปิด ถ้าเราไม่ได้วางอะไรเราก็กดปิดได้เช่นเดียวกัน มือสกปรกมากเลยนะคะตอนนี้ ที่อิงไหล่นะ นี่เราสามารถปรับได้ เปิดแบบนี้ก็ได้ พื้นที่ด้านในกว้างมากๆเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะ บรรจุของได้เยอะ เรามาดูเพดานด้านบนกันบ้างกำมะหยี่ด้านบนไม่มีร่องรอยอักขระใดๆนะคะ นี่ มาพร้อมกับไฟส่องแผนที่แบบนี้เลย ใช้งานได้ปกติที่ใส่ในส่วนของแว่นตานะคะ มาพร้อมกับที่บังแดดนะคะ ที่เป็นในส่วนของตัวไฟออโต้แบบนี้เลยนะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้คาดว่าไม่เคยได้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าถุงก็ยังอยู่ครบเลย ด้านหลังตัวรถของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นนี่ ไฟส่องแผนที่เช่นเดียวกัน ตัวเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่เลย ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะ ตัวรถคันนี้ปี 18 นะคะ ถามว่าเก่าไหมอันนี้ 22 เนาะ ปี 19 ปี 20 ปี 21 ปี 22 warranty ศูนย์เหลือด้วยนะคะ คันนี้นะ warranty ศูนย์เหลืออีก คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 93,000 นะ แต่ว่า warranty ศูนย์ 150,000 กิโลเมตรนะคะ พร้อมกับ warranty ศูนย์อีก คงเหลืออีก 1 ปี warranty ศูนย์ไม่พอนะคะ มี warranty ของเพชรยนต์ให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ 30 วัน ครอบคลุมในส่วนของตัวเกียร์ เครื่องยนต์ แอร์ไม่เย็น ไฟไม่ติด แบตเตอรี่ รับประกันเลยนะคะ ในช่วงหลังการขาย 30 วันนะคะ ถ้าลูกค้าไปตรวจเช็คเจออีกนะคะ ว่าตัวรถคันนี้นะคะ เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะคะ ก็บอกเลยว่าเพชรยนต์รับซื้อคืนนะคะ เพราะว่าบริษัทเปิดมานะคะ 23 ปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ด้วย มาดูฟังก์ชันกันบ้างนะ ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว ฟังก์ชันตัวกันลื่น กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัว BSM นะคะ ที่รถที่แบบผ่านเราอ่ะ มันจะมีในส่วนของตัวไฟนะคะ ที่โชว์ในกระจกนะ แล้วก็ตัว P นะคะ เอาไว้ถอยสัญญาณเตือนถอย ฟังก์ชันครบเครื่อง เราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะ ไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ
พาลูกค้ามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ บอกก่อนนะว่าคันนี้นะคะสามารถเปิดโดยใช้มือเดียวได้เลย เพราะว่ารถคันนี้นะคะใช้ควบคุมนะคะ หรือว่าตัวพยุงที่เป็นโช้คนั่นเองนะ นี่แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถของคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ นี่เรามาดูกัน โครงสร้างตัวรถนะคะ นี่หัวน็อตไม่เคยมีรอยไขหรือรอยถอดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหน้าหนักมาแน่นอน หรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างนะ เพราะว่า body เขาเดิมๆยังมี mark แต้มสีนะคะ ที่เปิดตรงนี้อยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นด้วย มาดูด้านในกันบ้าง ด้านในของคันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกห้ามจับนะคะ ร้อน เพราะว่าเราเพิ่งสตาร์ทรถเมื่อกี้นี้ น้ำมันเครื่องถือว่าไม่ดำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอิญนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าฟรีเลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถคันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอิญดูให้ทำสปาให้ สติกเกอร์โลโก้อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่เรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้าง body ของคันนี้นะคะ เดิมๆ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็น mark แต้มสีนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะ หัวน็อตตัวรถของคันนี้ไม่เคยมีรอยไขหรือรอยถอด คาดว่าคันนี้ไม่เคยทำสีฝากระโปรงมาด้วย นี่ โลโก้ Toyota สลักแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนเดิมๆเลย เม็ดอาร์คโครงสร้างสติกเกอร์โลโก้นะคะ ทุกจุด อยู่ครบเดิมๆเลย นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดใดๆนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ mark แต้มสี ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่สติกเกอร์นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเลย แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่า ขึ้นสีฟ้านั่นเอง เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 2000 นะคะ Toyota VVTi W นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว mark แต้มสี mark แต้มสีของหัวน็อตก็ยังอยู่นะ ให้ลูกค้าได้เห็นโครงสร้างตัวรถเลย เป็นรถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานมากๆ บอกเลยว่าวันนี้เข้ามาถ่ายให้กับลูกค้าได้เห็นกันแบบ กิฟจริงๆนะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Camry คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ